สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ชมร้อยเรื่องราวกับชาวสวนนะครับ ไว้แบบนอบน้อมหน่อย สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็จะฉีดยาทุเรียน พอดีลมมันยังเยอะลมมันพัดแรงก็เลยต้องรอ ลมหน่อย ก็จะมาพูดตรงนี้ คือ ราคาทุเรียนปีนี้มัน ราคาไม่ดีนะครับมันถูก ก็ไปขายได้เบอร์ล่าง20 บาท30 บาท มันก็ยากนะครับมันไปไม่รอดชาวสวน เบอร์สวยก็70 80แต่มันจะได้สวยสักกี่ลูก นั่น ปัญหาสำคัญเลย เราก็ต้องลดต้นทุน โอ้ลดยังไงลดต้นทุน <laughs> ลดยังไงลดต้นทุน ถ้าความคิดผมนะครับผมว่า เราต้อง ลดต้นทุนของผมนะครับ เราต้องเลิก ขยันเราอย่าขยันเกินนะครับ คือเราอย่าขยันเกิน ไม่ใช่ว่า7 วันฉีดครั้งอะไรไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องไปฉีดมัน ต้องรอต้องแบบว่าต้อง อย่าป้องกันอย่างเดียวต้องเห็นอาการมีมั่งมีเล็กน้อยหรือว่าเราดูสภาพอากาศ ว่าฝนตกทิ้งช่วงแบบนี้ หรือว่าฝนชุกแบบนี้หนอนผีเสื้อจรวดมันจะมาไหม เราก็เอาตรงนั้นอย่า7 วันครั้งและอย่าไปเชื่อนักวิชาการเกินนะครับอย่าไปเชื่อนักวิชาการเกินอย่าไปเชื่อกูรูสอนเกินเพราะถ้าสอนเราทำตามพอเราทำตามเราก็1เหนื่อยและ2สิ้นเปลือง <laughs> มันมี2อย่างนะ เหมือนยาทุเรียนนี่ไม่จำเป็นเลยครับว่าต้องฉีดฮอร์โมนอาหารเสริมอะไรพวกนี้ไม่จำเป็น โลกสร้างมาตั้งกี่ปีแล้วเป็นล้านปีธาตุอาหารในดินมันสมมุติว่าเอาดิน1ก้อนแบบนี้ แล้วก็ธาตุอาหารอยู่ในนี้นะครับ มันค่อยๆปลดปล่อยไม่ใช่ว่ามีรากพืชไปดูดกินหมดเลยไม่ใช่นะครับมันค่อยๆปลดปล่อยไปทีละนิดทีละนิดนะครับ อย่าไปคิดแบบโอ้อันนี้มันขาดธาตุนู้นธาตุนี้ อย่างพวกแคลเซียมเอายอมรับว่าต้นไม้ดูดขึ้นไปยากจริงแต่มันก็ได้ไม่ใช่มันไม่ได้ ถ้ามันเกิดอาการว่าแคลเซียมขาด <coughs> มันจะไป ให้เราเห็นตอนยอดแคร่แกนก่อน ไม่ใช่ว่าลูกเยลูกเบี้ยวแล้วเพราะขาดแคลเซียมไม่ใช่นะครับ ยอดมันจะแคระแกนก่อนถ้าเกิดขาดธาตุแคลเซียม แมกนีเซียมก็ไม่ขาดจุลธาตุพวก ธาตุรองพวกจุลธาตุในความคิดผมนะครับถ้าดินแบบบ้านผมเนี่ยไม่ขาด แน่นอน แต่ทีนี้เราฉีดยาก็ต้องฉีดด้วยความจำเป็น แล้วก็ เอาฉีดตรงจุด อย่าไปเสริมว่าไอ้นี้มันไม่ดีไอ้นี้มันเดี๋ยวมันจะเป็นนั่นเป็นนี่เราก็ฉีดเท่าที่เราจำเป็นอย่างช่วงนี้ของผมอีก1 เดือนตัดใช่ไหม มันก็จะมีพวกหนอน พวกราดำพวกเพี้ย แป้ง เพื่อแป้งมันจะทำให้ ไอ้เพี้ยแป้งมดจะขนขึ้นมาบนต้นแล้วก็ เพี้ยแป้งจากขี้กินน้ำหวานแล้วก็มันจะขี้ให้มดได้กินมันก็แลกเปลี่ยนกัน แล้วก็ที่ผมฉีดนะครับ เดี๋ยวผมดูนะครับ ผสมยาไว้แล้วแต่ยังไม่ได้ฉีดรอลมนะครับ นี่ นี่พวกเพลี้ยไฟเพลี้ยแป้งพวกเพลี้ยพวกหนอนได้ทั้งนั้น กลุ่ม 1B ถ้าซื้อต้องดูตรงนี้นะครับ นี่ 1B แล้วก็ถ้าถามใครต้องนี่สารสามัญนะครับให้ด้วยชื่อสามัญแพนโทเอต ไอตัวนี้มีกลิ่นเหม็นเยอะ ผมก็ว่า พอจะได้ช่วยแบบ กลิ่นเยอะๆพอจะได้พวกไล่กระรอกอะไรไปบ้าง ขวด 300-400 นะครับ แพงอยู่เหมือนกัน แพนโทเอตมันอยู่กลุ่มเดียวกับ พวก อะไรอะโอเมโทเอตอะไรพวกนี้ครับ แต่ว่านี่มันเหม็นกว่าก็เลยเลือกมาใช้ จะได้คุมกระรอก ในกลุ่ม 1B นะครับ ฉีดอะไรเราก็พยายามสลับนะครับ 1B ไม่เกิน2 ครั้ง 1 ตัวแล้วครับตัวที่2ไง โฆษณาให้เขาหน่อยตัวเลียมออย นะครับไอ้พวกนี้มันจะเคลือบไข่ เคลือบการไอ้ ลดการลอกคราบเคลือบไข่และราดำที่มันเป็นอยู่ที่ลูกนะครับ ถ้าไปโดนยาตัวนี้นะครับ มันจะแห้งนะครับราดำจะไม่ลุกลามมันจะแห้งถ้าเป็นน้อยๆนะครับ พอตอนเราตัดลูกเราก็เอาแปรงไปปัดหน่อยๆไอ้ราดำก็หลุดเลยนะครับ แต่ตัวที่3ในตัวนี้เลย แมนโคเซฟเป็นยาสัมผัสนะครับ ฉีดได้ กิโลนึง200 กว่าบาท ฉีดได้ครับไม่ พืชไม่ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ดื้อยานะครับ พืชไม่ดื้อ โรคไม่ดื้อยาพืชไม่ดื้อนะครับ เขาเรียกอะไรเลยนะไม่ใช่ว่าไม่ดื้อ <laughs> พูดผิด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เรียกอะไรช่างมันนะเอาแต่ว่าฉีดได้นะเป็น ประเภทสัมผัส โรคได้หลายโรคนะครับพวกโรคใบติดใบอะไรพวกโรคท็อปโรคอะไรก็ได้แต่เราก็ป้องกันไว้เราก็ใช้ยาถูกๆเห็นไหมครับนี่โล200กว่าอันนี้ขวด 300-400 แล้วก็อันนี้เท่านี้เท่านี้เองใส่3อย่างพวกฮอร์โมนผมไม่ใส่นะครับฮอร์โมนธาตุอาหารรองเสริมแคลเซียมอะไรพวกนี้ไม่ใส่นะครับ ไอ้พวกนั้นถ้าจะใส่ก่อน ลูกเท่าไข่ไก่นะครับผมจะใส่ลูกเท่าไข่ไก่ หมายความว่าตั้งแต่ดอกนะครับใส่มาฉีด เอามา อะไรเอามาใส่ <coughs> เอามาผสมฉีด พวกแคลเซียมพวกธาตุไอ้พวกนั้นนะครับ แต่พอหลังจากไข่ไก่ไปแล้วผมไม่ใช้แล้วผมจะใช้พวกยารา แล้วก็ยาแมลง2อย่างเท่านั้นเอง ถ้าเราให้อาหารเยอะๆเดี๋ยวฝนตกเยอะ ทีนี้แหละ โรคมันชอบ นะครับ เห็นไหมครับเราลดต้นทุนได้แล้วนะครับ แล้วก็ไม่จำเป็นต้อง7 วันครั้งนะครับ กลุ่มสารกำจัดแมลงถ้าผมจำไม่ผิดนะครับมีทั้งหมด29กลุ่ม เฟนโตเอตนี่อยู่ที่กลุ่มหนึ่งนะครับ กลุ่มหนึ่งกลุ่มคาร์บาเมต แต่ก็กลุ่มหนึ่งก็แยกออกเป็น2กลุ่มอีก เป็นกลุ่ม 1A เป็นออร์แกโนฟอสเฟต แล้วก็กลุ่ม 1B ออร์แกโนคลอไรด์ นี่เป็น 1B นะครับ อันนี้ชื่อสามัญมันตรงตัวกับชื่อการค้า เฟนโทเอต ส่วนสารนี่ก็อยู่ในกลุ่ม กำจัดแมลงเหมือนกันนะครับ แล้วท่านลองดูนะครับที่ข้างขวดมันจะเขียน ให้ผสม600 ซีซี 600 มิลลิลิตรต่อน้ำ200 ลิตร นี่มันเขียน60ต่อน้ำ60ต่อน้ำ20นะครับ เราอย่าทำตามนะครับเพราะ ลิตรหนึ่งใช้ได้ไม่ถึง2ถัง200 ลิตร ใส่200 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรก็พอแล้วครับ แทนสารจับใบ ถ้าคิดว่าคุมไข่จริงๆต้องกลุ่มนนกลุ่ม19หรือ16แล้วไม่ทราบนะบูโฟแฟซินครับ ดีกว่า นี่กลุ่มหนึ่งคาร์บาเมตแยกเป็น2กลุ่ม กลุ่ม 1A ออร์แกโนฟอสเฟต กลุ่ม 1B ออร์แกโนคลอไรด์ นี่มันฉีกลมพัดมันฉีกนะครับ ดูลูกนี้นะครับ น้ำก็สวยดีนะ น้ำสวยแต่ลูกไหนอะลูกนี้ลูกนี้ นี่อยู่ในแปลงเดียวกันทำไมมันไม่เหมือนกันเห็นไหม นี่เขาเรียกเข้นะเนี่ยสันหางเหมือนสันเข้เห็นไหมน้ำจีบ เห็นไหมครับนี่ก็สวยแต่เนื้อยังไม่ถึงไหนเลย นี่ที่เก็บมาได้นะครับ ยังขาวอยู่เลย ปีนี้ลูกมันใหญ่ลูกมันเยเยยังไงไม่รู้เพราะฝนผมว่าเพราะฝนมันไม่ใช่แคลเซียมโบรอนหรืออะไรเพราะฝนทำให้ไนโตรเจนมันเยอะพอไนโตรเจนเยอะมันก็ยืดลูกจะยืดจะใหญ่ จะยาว ถ้าผู้ไหนไม่สมบูรณ์มันก็หยุดไว้ไอ้ด้านเนี้ยมันจะยืดต่อทีนี้มันจะบิดเป็นเข้เป็นอะไรก็ว่าไป แล้วก็นี่ลูกดีถือว่าสวยนี่ก็ ฉีกขาดลงมาเหมือนกันนะครับ แต่ท่านดูนี่ท็อปนี่เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยก่อนหน้านี้มันไม่เป็นนะครับ มันไม่ได้เป็นท็อปนะครับ แต่เนี่ยพอเรามาตั้งเนี่ยที่ว่าลงเขาจำเป็นต้องชุบยาก่อนส่งเพราะอะไรอ่ะเพราะแบบนี้นะครับ มันไม่ได้มีตั้งแต่ต้นหรอกแต่โรคนี่มันอยู่ทั่วไปแล้วไปตั้งไว้บนปูนบนขอนไม้บนอะไรก็ช่างที่ผมเคยตั้งนะครับเป็นทุกลูกนะครับ ถ้าเกิน7 วันไปแล้วเป็น ยิ่งทุเรียนยิ่งเนื้อไม่ได้ด้วยยิ่งเป็นเลยถ้าเรียนแก่ก็สุกก่อนกินก่อนบางทีมันยังไม่เป็นนะครับ เปลือกแบบนี้ เห็นไหมครับ อันนี้ก็หล่น เนี่ยแม่ค้าหลอกขายนะ เสียงสุกเลยไหมแต่เนื้อไม่ได้นะครับนี่มันไม่ใช่หล่นนะมันฉีกขั้วแบบนี้ แต่มันเพิ่งหลุดมันหลุดไปมันหลุดทีหลัง โอ้ย แล้วก็มาดูปีนี้มันเป็นนะครับ ดูต้นนู้นต้นนู้น ต้นนี้ลูกสวยลูกกลมสวย กลมสวย และต้นนี้ลูกไม่สวยเลยนี่มันอยู่ใกล้กัน ดู ที่มันเย มันไม่ใช่เพราะแคลเซียมหรืออะไรมันอยู่ที่ฝนอยู่ที่จังหวะต้นจังหวะใบเท่านั้น อย่าไปเชื่อว่าใส่นู่นใส่นี่แล้วมันจะกลมจะสวย ถ้าใบมันไม่นิ่งแล้วมันยาก มาดูอีกมาดูอีก มาดูต้นนี้ ต้นนี้ ต้นมันก็หลายลูก ไอ้กล้องมันยังไงมันมืดมืด ตัดหญ้าเพิ่งตัดหญ้า นะครับ เป็นเยอะนะครับต้นนี้ มีทั้งสวยทั้งไม่สวย ถ้ายาดีมันก็ต้องสวยทุกลูกเลย ถ้ายาดี ฉีดไปอย่างนั้นแหละ ธรรมชาติผมเชื่อธรรมชาติ เมื่อก่อนผมทำใบสวยกริบนะครับเขียวปั๊บ ต้นอวบแต่ได้ที่แรกที่ได้มาก็คือ1สิ้นเปลือง2ลูก ยิ่งทำสวยยิ่งลูกเยอะ ต้นนี้ก็เป็นลูกเยอะนะครับ เนี่ยเคยเป็นราชีสีชมพู มาดูหน่อยมาดูหน่อย ราสีชมพูกินเนี่ย ตอนทำสารนะกินเมื่อ3 ปีที่แล้วนี่3 ปี4 ปีที่แล้ว ตั้งต้นแต่ก็หายนะครับ ช่อนี้ไหนอะ ไหนกิ่งไหนกิ่ง อ๋อเห็นไหม ลูกกลมสวยบางต้นก็ลูกกลมสวยบางต้นก็ลูกมันเย่มันบิด อย่าไปเชื่อโฆษณาขายในเพจว่าไอ้นั้นใส่สวยนี่ใส่สวยเดี๋ยวนี้เห็นอยู่เพจหนึ่งอะไรทางออกทุเรียนไทย ขึ้นหน้าเฟซ พอเล่นเฟซบุ๊กแล้วเอาละ เห็นแต่มัน เบื่อ อ๋อมาดูนี่2ต้นนี้ แล้วก็อย่าไปเชื่อว่าอาหารไม่ถึงแล้วมันเลี้ยงลูกไม่ได้ พามาดูจะพามาดู ต้นนี้ก็สุดยอด นี่ต้นวันก่อนที่ว่ามัน ลมพัด ล้ม2ต้น ห่างเลยทีนี้ แต่ต้นนี้มันตีไปซีกหนึ่ง ดูกิ่งมันเยไปดูลูกเห็นไหมสวยเห็นไหม กลมสวยเห็นไหม ดูยากมันอยู่ยังอยู่ไกลมันดูยาก ดูกิ่ง กิ่ง แตก แต่มีอยู่ลูกนึงนะ <laughs> มันยังอยู่ได้เห็นไหม เห็นไหม แล้วก็ต้นนี้ที่ว่า อาหารไม่ถึงใบไม่ดีเลี้ยงลูกไม่ได้ อยู่ใกล้ๆกัน เห็นไหม ไหนใบอ่ะ มันเคยเป็นโรคต้นนี้เคยเป็นโรคคอดินเน่า ผมรักษาหาย ก็เอาลูกเลยใบไม่จำเป็นแล้วถ้ามันมีลูกได้มันก็เลี้ยงได้แล้ว เชื่ออย่างนั้น ต้นนี้ต้นด้วย เนี่ยพอทำสาร จังหวะไม่ดีไปลงปีที่ทำสารปีที่ฝนมันตกเยอะ ไหมใบไม่ค่อยมีเห็นไหม ฮะ นะ ลูกกลมสวยเห็นไหม ใบไม่ดีแต่มันเลี้ยงได้เห็นไหมอ่ะ ค่อยมีใบไม่ค่อยมีใบนะ ต้นเมื่อกี้ ดกนะครับเนี่ย ท้อใจเลยเขาไปขายลูกหนอน แห้งๆยัง 20-30 บาท ตกไซส์เหลือ 60 ตกไซส์ก็คือเบอร์ AB ทรง4ภู5ภูเต็มแต่มีตำหนิพวกราดำพวกหนามหลุดไปบ้างอะไรพวกเนี้ย เขาเรียกตกไซส์ ลูกกลมสวยนะซื้อเรา60 50 60เขาไปขายเท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่เราได้เท่านั้น เห็นไหม ไม่จำเป็นต้องงามและทุเรียนนะเอาแต่ลูก แล้วมันไม่ตายแล้วมันต่อยอดตรงเห็นไหม ต้นเป็นโรคตรงนี้เมื่อก่อนเคยเป็นโรคตรงนี้ผมปลูก14 เมตรก็เลยดูห่าง14 เมตรต่อต้น นี่คือวิธีเดียวเท่านั้นคืออย่าขยัน อย่าขยัน อย่าฉีดบ่อยอย่าขยันฉีดแล้วก็ไม่ต้องใส่ให้มันเยอะ ลูกมีทุกต้น แต่ว่าผมว่าปีนี้ได้ตังค์น้อยราคาไม่ดีไม่รู้ทำไมมันไม่ดี ชาวบ้านที่เขาซื้อกิน ที่ผ่าที่แม่ค้ารับไปผ่าขายเขาซื้อกินนะ ก็โลเป็นร้อยยังร้อยกว่าแต่กับเรา ขายไป50 60ดกนะครับตัวเนี้ย เนี่ยที่ผมบอกว่าเป็นแผลนะมันเป็นลูกไม่ได้ใต้ท้องกิ่ง มันอยู่ยอมอยู่หลังกิ่งนั่น เป็นแผลไม่เป็นแล้วไปอยู่ปลายกิ่ง เมื่อก่อนผมทำสาร12 ต้นได้300,000เนี่ยต้นพวกนี้ต้นพวกที่เป็นโรคนี่แหละ เป็นราชมพูที่ท้องกิ่งนี่แหละ แต่ผมรักษาหายหมด รับปากตั้งนานแล้วว่าจะทำคลิปโรคแต่ยังไม่ได้ทำ มั่ว ลูกไม่สวยก็มีลูกสวยก็มี โอ้ ตายเลย พูดคุยกัน นิดหน่อยนะครับ โอ้ดูต้นนู้นเห็นนะ ลูกมันมีนี่แต่มันไม่น่าได้ตังค์แล้วปีนี้ ต้นล่างก็มีทุกต้น แต่ลูกมันไม่สวยเพราะฝนมันเยอะปีนี้ นู่นไม่มีกิ่งก็มีลูกกิ่งหัก ก็เลี้ยงลูกได้นะไม่มีใบก็เลี้ยงลูกได้ ปลูกห่างเกิน14 เมตร โอ้ย ล้มไปสักต้นนี่โอ้ เกือบไร่ ไอ้ด้านโน้นยิ่งหนักต้นใหญ่นั้น ต้น30 ปี ลูกก็มี ก็ สรุป ลดต้นทุนเอาใหม่คืออย่าขยัน ความคิดผม <laughs> อย่าขยันเยอะ ทำแบบ อย่าขยันเยอะ ใช้น้อยๆอย่าไปเชื่อนักวิชาการเยอะไปเชื่อกูรูที่เขาแนะนำเพจมัน เข้าไปสนับสนุนทั้งนั้นพวกนี้ได้เงินค่าโฆษณาของ แล้วเราทำตามทีนี้บางคนก็ได้ผลบางคนก็ไม่ได้ผลใช่ไหมดินต่างกันพื้นที่ต่างกันทำตามกันไม่ได้ ใช่ไหม ทำตามกันไม่ได้ ขอถามหน่อยครับสวนที่เขาฉีดอาหารฮอร์โมนพืชทางใบ เขาจะรู้ไหมว่าพืชมันกินได้สักเท่าไหร่ เคยเสนอไว้นานแล้วครับว่าปุ๋ยอาหารฉีดทางใบมันดูดซับอาหารได้น้อยมาก น้อยน้อยน้อยเลยครับ พืชสังเคราะห์แสงเพื่อจะได้กระบวนการ โดยดึง CO2 คาร์บอนและออกซิเจนเข้ามา พร้อมขณะที่คายน้ำทางช่องปากใบ กระบวนการแบบประมาณนี้นะครับ แล้วที่เราฉีดอาหารมันจะเข้าไปทางปากใบได้อย่างไร เข้าทางปากใบได้แต่ต้องใช้แรงดัน10 กิโลกรัม เป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะยัดอะไรเข้าไปในปากพืช ผมขออธิบายง่ายๆเพื่อจะได้เห็นภาพนะครับ ลูกโป่งที่มีลมอยู่ข้างในอยู่แล้ว เราต้องใช้แรงดันเป่าสวนเข้าไปทางปากลูกโป่ง ต้องใช้แรงดันถึง10 กิโลกรัมมันถึงจะเข้าไปได้แบบนั้นครับ ผมอยากให้ท่านมองภาพแบบเราเป่าลูกโป่งนะครับ เข้าใจนะครับ แต่ความเป็นจริงปากใบพืชเราทำไม่ได้ครับ พอดีผมเปิดเจอคลิปอาจารย์สุนทรียิ่งชัชวาล เชิญเข้าไปดูเลยครับวิธีดูดซับอาหารทางใบของต้นทุเรียน ท่านอธิบายไว้อย่างละเอียดเลยครับพืชจะดูดซึมตอนที่มีความชื้นเท่านั้นและจะดูดซึมได้ริมปากใบไม่ใช่ปากใบเพราะมันเข้าไม่ได้ ปากใบมีหน้าที่คายน้ำและดูดแก๊ส CO2 ที่เราฉีดมันจึงไม่สามารถแทรกเข้าไปได้ส่วนการดูดซึมธาตุอาหาร ที่มันเข้าข้างปากใบ มันดูดซึมเข้าไปได้เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง ท่านว่าใครจะฉีดอาหารก็ฉีด ผมเดานะครับว่าท่านไม่อยากให้พวกเราฉีดหรอกครับ ก็เห็นพวกเราชอบฉีดกัน ก็เลยไม่อยากขัด ส่วนผมคิดว่าฉีดเฉพาะยารายาฆ่าแมลงก็พอ ถ้าราไม่จับ แมลงหรือเพลี้ยไม่กินใบ ยังไงต้นทุเรียนก็สวยครับ ถ้าเราได้เรียนรู้และทำความเข้าใจวิธีการเกี่ยวกับการดำรงอยู่ของต้นทุเรียน สภาพแวดล้อม การดูดซับธาตุอาหารพืช ก็เท่ากับว่าเราได้ประหยัดต้นทุนแล้วครับ และความขยันของเรานี่ทำได้ง่ายสุด อย่าขยันเกิน ปล่อยๆไปบ้าง ถ้าต้นทุเรียนยังอยู่ได้ ก็ปล่อยๆไป ทำเท่านี้เราก็ได้ลดต้นทุนแล้ว ส่วนแรงที่มีอยู่เอาไว้ทำอย่างอื่นไม่ดีกว่าหรือครับ กราบขอบพระคุณอีกครั้งที่ดูคลิปจนจบ สวัสดีครับ